สวัสดีครับผมอู๋ไฮบริดคาร์นะครับ ก็วันนี้เช่นเคยนะครับอยู่กันที่อู่ไฮบริดนะครับซอยวัชรพล 6นะครับ ติดถนนนะครับผม ก็สำหรับเรานะครับ ซ่อมรถระบบไฮบริดครบวงจรนะครับก็วันนี้มีเคสลูกค้านะครับเป็น Toyota Camry นะครับ เข้ามาซ่อมแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับก่อนหน้าลูกค้าได้มีการสอบถามเข้ามาละ ทางแชทนะครับแล้วเราก็ได้ทำการนัดหมายนะครับเพื่อ ที่เข้ามาติดตั้งแบตเตอรี่ rebuild ที่เราเตรียมมาให้ลูกค้านะครับเนื่องจากว่าตอนนี้รถ Camry รุ่นนี้มีทั้งปี 2009 2010 ที่อยู่ใน ของ Toyota เนี่ยจะหมด ระยะรับประกันนะครับเนื่องจากว่าศูนย์เนี่ยจะรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดให้10 ปีนะครับ ก็พอหมดแล้วเนี่ย ลูกค้านะครับ ก็จะต้องรับค่าใช้จ่ายในส่วนของเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดเองนะครับ ของเรา ที่หลักๆเนี่ยเราจะซ่อมและ rebuild แบตเตอรี่นะครับในส่วนลูกค้าอยากจะเปลี่ยนใหม่ แบตเตอรี่ใหม่อ่ะ ก็ คร่าวๆนะครับแบตเตอรี่จะอยู่ประมาณ 80,000 กว่าบาทนะครับสามารถเปลี่ยนที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับ ที่เรา จะเป็นการซ่อมนะครับหรืออยากให้เราเปลี่ยนใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ราคาก็เท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่รับประกัน1 ปีนะครับผม ในส่วนของ rebuild แบตเตอรี่เนี่ย เรามีรับประกันตั้งแต่1 ปี3 ปี5 ปีขึ้นอยู่กับท่านเลือกนะครับค่าใช้จ่ายก็จะแพงขึ้นนะครับ ก็ทีนี้ผมจะมาพูดว่าสำหรับท่านเนี่ยที่ใช้รถรุ่นนี้เกิดปัญหาอยู่ ปัจจุบันนะครับ จะทำยังไงต่อดีก็ แบตเตอรี่ใหม่ มัน 100% อยู่แล้วครับแน่นอน ท่านใช้ได้เลย4 5 6 ปี ก็อยู่ได้แน่นอนในส่วนของการ rebuild เนี่ย เหมาะกับใครเหมาะสำหรับท่านลูกค้าที่มีแนวโน้มจะเปลี่ยนรถนะครับภายในปี2 ปีก็ซ่อมเพื่อ รอ หรือว่ามีเงินแล้วจะเปลี่ยนตัวใหม่ก็แล้วได้ครับได้ทั้งหมด ไว้เป็นทางเลือกนะครับ ราคาก็จะถูกกว่านะครับ ก็คันนี้เลือกทำการซ่อมนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูรถคันนี้เป็น Camry ปี 2010 ภายใน แบตเตอรี่นะครับมันจะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับคันนี้ถอดเรียบร้อยแล้ว ก็ สังเกตนะครับจะมีฝุ่นละออง ตรงนี้จะเป็นใต้เบาะ ด้านหลังนะครับจะมีฝุ่นละอองแบตเตอรี่จะอยู่ บริเวณตรงนี้นะครับ อยู่กลางๆตรงนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าท่านจะมาซ่อมหรือว่ารีวิวของเรานัดหมายมาก่อนเพราะว่าขั้นตอนในการติดตั้งหรือถอดประกอบเนี่ย ค่อนข้างจะใช้เวลาเหมือนกันนะครับเพราะว่าถอดค่อนข้างยากแล้วก็เราจะต้องทำความสะอาดแล้วตรวจสอบ พัดลมระบายความร้อนที่ตัวแบตให้ด้วยนะครับเราก็จะล้างทำความสะอาดให้ด้วย เพราะว่า พัดลมที่ระบายความร้อนของตัวแบตเตอรี่ส่วนมากมันจะมีฝุ่นละออง เราไม่ใช่ว่าแค่เปลี่ยน แบตให้นะครับเราก็จะดู เรื่องการระบายความร้อนนะครับความสะอาดแล้วก็ขั้ว ทองแดงสะพานไฟที่ตัวแบต เราก็จะทำความสะอาดให้นะครับ ก็สำหรับท่านลูกค้านะครับ
ที่อยู่ต่างจังหวัด
ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ
ไม่สามารถขับรถมาได้
คือในกรุงเทพเนี่ยขับมาได้เลยแล้วก็นัดหมายอย่างที่ผมบอก
แบตเสียขับรถได้ไหม
ถ้าอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ย
แบตเสียอยู่กรุงเทพขับรถได้
ขับรถได้รถเนี่ย ไฟเครื่องยนต์เนี่ยโชว์แล้วมันจะหน้าจอขึ้นว่าเช็ค hybrid system นะครับสำหรับท่านที่เสียแล้วอาจจะเจอปัญหานี้
เรากลัวไม่กล้าขับมา
มันยังพอสามารถขับมาได้นะครับแต่ไม่ให้ใช้งาน วิ่งทางไกลมันมีโอกาสที่จะดับในส่วนของลูกค้าต่างจังหวัดผมแนะนำให้เข้าศูนย์เช็คก่อน ว่าเป็นที่แบตเตอรี่เสีย นะครับหรือเปล่า ก็คือศูนย์เขาจะมีเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อไปอ่าน นะครับว่ารถคันนี้มันบกพร่องในส่วนไหนนะครับหรือถ้าอยู่ใกล้เราในกรุงเทพวิ่งมาครับเราตรวจเช็คให้ฟรีอยู่แล้วครับ ว่าถ้าเป็นที่แบตหรืออะไรเราก็ซ่อมได้นะครับ
แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัด
อยู่ต่างจังหวัดก็
แบตเสีย
เสียส่งมาได้ครับเพราะว่าลูกค้าก็มีส่งมาเหมือนกันนะครับ ก็ต้องให้ ศูนย์บริการโตโยต้าหรือว่าอู่ที่สามารถรื้อให้ท่านได้นะครับ ก็ถอดเฉพาะตัวแบตมาให้เรานะครับเราก็จะทำการรีบิวแล้วก็ส่งกลับไปให้ท่านนะครับท่านก็ไปติดตั้งก็สามารถใช้งานได้ปกติ แต่ท่านต้องนัดคิวเข้ามาก่อนนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ Camry เนี่ย มีคิวทำรีบิวนะครับค่อนข้างหลายคิวนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ท่านรอหรือว่า ต้องเสียเวลาในก่อนเข้ามาสอบถามก่อนดีกว่า นะครับแล้วเราก็จะแจ้งไปนะว่าคิวท่านนะได้วันไหนยังไง
คันนี้นัดคิวแล้ว
คันนี้นัดคิวเข้ามาก่อนครับรอกลับได้เลยครับ
เช้ามาจอด เย็นรับเลย
รอได้เลยนะครับถ้าไม่ได้คิว walk in เข้ามาเลยเนี่ย ได้เหมือนกันครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เลยก็ต้องทิ้งรถไว้นะครับ
ต้องจอด ต้องทิ้งรถไว้
ครับผมก็อย่างที่บอก มันค่อนข้างจะต้องรื้อเยอะนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับท่านคงตัดสินใจได้นะครับท่านที่เปิดดูคลิปนี้อยู่ น่าจะมีปัญหาในเรื่องนี้นะครับหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับก็ขอฝาก
รู้ราคาอยากรู้การรับประกันกี่ปี
ใช่ครับ ปี3ปี5ปีนะครับได้นะครับ ก็จะแพงตาม step ขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่ารับประกันนาน ก็จะ ค่าซ่อมแบตเตอรี่เราก็จะคิดไว้เรียบร้อยแล้วคือเหมาไปเลย ก็อย่าลืมนะครับในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ในช่อง
เพจ
ในเพจ Facebook ใน Line Official นะครับสอบถามมาได้ครับโทรก็ยิ่งดีครับยินดีรับนะครับรับสายได้จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนด้วยนะครับ ครับผมก็อย่าลืมนะครับผมอู้ให้บิดคานะครับ อย่าลืมใช้รถให้บิดคิดถึงเราขอบคุณครับ